สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาติดตามรายงานข่าวกับประวัติวันนี้เลยนะครับไป ดูข่าวแรกเลยนะครับ ที่จังหวัดอำนาจเจริญผู้สื่อข่าวสื่อรัฐทีวีก็ได้มาที่สถานีตำรวจภูธรปทุมราชวงศา ในตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญมีพันตำรวจเอกนิติธรแสงย้อยผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรปทุมราชวงศาพร้อมด้วยตำรวจชุดชุมชนยั่งยืนครับให้การต้อนรับพลตำรวจตรีสถาพรเอมโอษฐ์ผู้บังคับการตำรวจภูธร จังหวัดอำนาจเจริญพร้อมคณะได้มาตรวจเยี่ยมโครงการชุมชนยั่งยืนแก้ปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติตำบลนาป่าแซง วันนี้ก็ได้มีนายสมศักดิ์ดวงโสภาปลัดอำเภอปทุมราชวงศาและนายชินวัฒน์จันหอมกำนันตำบลนาป่าแซงและนายประพันธ์จันหารผู้ใหญ่บ้านครับชุดปฏิบัติการครับให้การต้อนรับทางนั้นก็ได้ครับนั่งสนทนาครับท่านผู้การยังได้ชื่นชมครับในชุมชนของเราที่มีความเข้มแข็งมีความสมัครสมานสามัคคีเนี่ยยังได้บันทึกภาพร่วมกันด้วยครับก็ยังได้นั่งสนทนากันเพื่อมีปัญหาอะไรก็ได้เล่าสู่กันฟังเป็นกำลังใจให้เพื่อชุมชนได้ยั่งยืนเข้มแข็ง